สวัสดีค่ะ ดิฉันจะได้นำเสนอการเรียนรู้ที่เอาชีวิตเป็นตัวตั้งของ โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์นะคะ การเรียนรู้ที่เอาชีวิตเป็นตัวตั้ง เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ ใช้เป็นนวัตกรรมที่แก้ไข ปัญหาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้เรียนนะคะ เนื่องจากว่าที่โรงเรียน บ้านคูเมืองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนชายขอบระหว่างเมืองชุมชนเมืองกับชุมชนชนบทนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนเช่นชอบหนีเรียนติดเกมนะคะมีครรภ์ในวัยเรียนนะคะอันนี้ก็เลยนำ นวัตกรรมนี้ขึ้นมาใช้นะคะ กระบวนการก็คือเราจะมีศูนย์การเรียนรู้นอกห้องนอกโรงเรียนนะคะ จัดเป็น4ฐานการเรียนรู้โดยคัดกรองนักเรียนที่มีความสนใจนะคะเข้าไปเรียนโดยเน้นเอาชีวิตเป็นตัวตั้งนะคะ ซึ่งผลการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ลดพฤติกรรมเสี่ยงเด็กมีความสุขผู้ปกครองมีความพึงพอใจนะคะซึ่งการเรียนรู้นี้เป็นการฝึกปฏิบัติจริงในการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คืออยู่ในขั้นของกระบวนการนะคะตั้งแต่ความมีเหตุผลที่เราใช้ก็คือเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานักเรียนนะคะซึ่งความพอประมาณก็คือพอเหมาะกับปัญหาและก็ สภาพพื้นที่ของพวกเรานะคะภูมิคุ้มกันก็คือเด็กได้เรียนรู้ตามความสนใจนะคะก็เป็นการสร้าง ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีของนักเรียนได้ค่ะ ดิฉันก็ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ